หลังจากที่เราเรียนแล้วก็เข้าใจโครงสร้างของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าและมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรง วันนี้เราก็จะมาทบทวนด้วยโจทย์กันนะคะ เรามาเริ่มกันที่โจทย์ข้อแรกนะคะ โจทย์ข้อแรกนะคะเป็นเครื่องกำเนิดแบบอนุกรมนะคะ จ่ายกระแสให้โหลด แปดสิบ แอมป์นะคะ ที่แรงดันที่ขั้วนะคะ สองร้อยสิบ โวลต์ ถ้าความต้านทานของ Series Field มีค่า ศูนย์จุดศูนย์สี่ โอห์ม และความต้านทานของ Armature มีค่า ศูนย์จุดสอง โอห์มนะคะ เขาให้หาอยู่ สี่ ข้อนะคะ ข้อแรกก็คือให้หากระแส Armature นั่นก็คือ ไอ เอ นะคะ อันที่สองให้หากระแสที่ไหลผ่าน Series Field นะคะ ไอ เอส อี นะคะ อันที่สองนะคะเขาให้หาแรงดันที่ตกคร่อม Armature เป็น วี เอ นะคะ ส่วนข้อสามนะคะ แรงดันที่ตกคร่อม Series Field ให้เป็น V Series ก็คือ วี เอส อี นะคะ ข้อที่สี่ แรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือที่สร้างได้ วี เอ นะคะ ดังนั้นเราจะมาเริ่มโดยการวาดวงจรสมมูลก่อนนะคะ มีส่วนของโรเตอร์ แล้วก็มีส่วนของการกระตุ้นนะคะ แล้วก็มีโหลดที่โจทย์กำหนดให้นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็คือแรงดันที่เกิดขึ้นนะคะ ที่ Armature มีความต้านทาน Armature นะคะ แล้วก็มีความต้านทานอนุกรมหรือว่า Series Field นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นโหลดนะคะ โจทย์ให้โหลดมา ไอ เอ นะคะ I load หรือ I load นะคะ เท่ากับ แปดสิบ แอมป์นะคะ โจทย์ให้มา แปดสิบ แอมป์ ดังนั้นเมื่อเป็นวงจรอนุกรมเนี่ย โหลดกระแสโหลดหรือกระแสที่ผ่าน R series เนี่ยจะเท่ากันนะคะ อนุกรมกันกระแสที่ไหลเท่ากันนะคะ ถ้าให้เดาจากข้อหนึ่งก็สามารถตอบได้แล้ว นั่นก็คือ แปดสิบ แอมป์นะคะ ดังนั้นเราจะมาหาข้อหนึ่งก่อนนะคะ ข้อหนึ่งกระแส Armature หา ไอ เอ นะคะ ไอ เอ จากนะคะ วงจรอนุกรมกันกระแสไหลเท่ากัน ไอ เอ เท่ากับ ไอ เอส อี ที่ไหลผ่าน อาร์ เอส อี นะคะ เท่ากับ I ที่ไปโหลดนะคะ หรือเท่ากับ แปดสิบ แอมป์นั่นเองนะคะ ดังนั้นข้อแรกตอบได้แล้วนะคะ ข้อที่สองนะคะ แรงดันที่ตกคร่อม Armature แรงดันที่ตกคร่อมไอ้เจ้าตัว Armature เราต้องทราบอะไรคะ วี เอ เท่ากับอะไรคะ I A R A ใช่ไหมคะ R ของตัวเจ้า Armature ดังนั้นในข้อนี้โจทย์กำหนดให้นะคะ โจทย์กำหนดให้ R ที่ Armature เท่ากับ ศูนย์จุดสอง นะคะ R ที่ Series Field นะคะ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ดังนั้นข้อสองเนี่ยสามารถตอบได้เลยนะคะ วี เอ ที่ตกคร่อม Armature ก็คือ ไอ เอ ไอ เอ ของเราก็คือ แปดสิบ แอมป์ คูณ อาร์ เอ นะคะ R เอ่อ I ที่ไหลผ่านนะคะ อาร์ เอ ศูนย์จุดสอง นะคะ กดเครื่องคิดเลขออกมานะคะ ได้ สิบหก โวลต์นะคะ ข้อที่สามนะคะ วี เอส อี ก็คือเอา I นะคะ ที่ไหลผ่าน ตัว อาร์ เอส อี นะคะ คูณกับ R ตามกฎของโอห์มนะคะ เราก็จะได้ V ที่ตกคร่อมนะคะ นั่นก็คือ แปดสิบ แอมป์ คูณ อาร์ เอส อี ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ โอห์มนะคะ เท่ากับ สามจุดสอง โวลต์นะคะ ข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่เนี่ย เราจะอาศัยนะคะ เค วี แอล นะคะ ในการหา ดังนั้นวงไว้แล้วลูกศรสีแดงนะคะ กระแสไหลตามนี้นะคะ จากซิกมา V เท่ากับศูนย์นะคะ เราจะได้ลบ E A บวก I A R A บวก I S E R S E บวก อะไรคะ V T นะคะ เท่ากับศูนย์นะคะ ดังนั้นเราอยากรู้ E A E A อยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ เท่ากับ V T บวก I A R A บวก I S E R S E นะคะ เท่ากับ V T โจทย์กำหนดให้เป็นอะไรคะ แรงดันนะคะ ที่ต่อไปที่โหลดก็คือ สองร้อยสิบ โวลต์นะคะ สองร้อยสิบ โวลต์ บวก ไอ เอ อาร์ เอ นั่นก็คือ วี เอ นั่นเอง บวก สิบหก ไปเลยนะคะ บวก ไอ เอส อี อาร์ เอส อี ก็คือ วี เอส อี นั่นเอง สามจุดสอง ดังนั้นเราจะได้ อี เอ เท่ากับ สองร้อยยี่สิบเก้าจุดสอง โวลต์ นั่นเอง ต่อไปตัวอย่างที่สองนะคะ ตัวอย่างที่สองเป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงแบบผสมนะคะ หรือแบบ compound ต่อแบบ long shunt นะคะ มีพิกัด สามสิบ กิโลวัตต์ สองร้อยห้าสิบ โวลต์ นั่นก็คือเขาให้พิกัดที่โหลดมาแล้วนะคะ มีแรงดันขั้วหรือ วี ที เท่ากับ สองร้อยห้าสิบ โวลต์นั่นเองนะคะ ความต้านทาน Armature ที่ให้มาก็คือ อาร์ เอ เท่ากับ ศูนย์จุดสอง โอห์ม ความต้านทาน Series Field นะคะ ก็คือ อาร์ เอส อี นะคะ เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง ความต้านทาน shunt นะคะ ก็คือ R shunt นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ โอห์มนะคะ ในขณะที่เครื่องกำเนิดจ่ายโหลดเต็มพิกัดจงคำนวณหา ห้า ข้อนี้นะคะ นั่นก็คือข้อแรกกระแสที่ไหลใน Armature ก็คือ ไอ เอ นะคะ แรงดันตกคร่อมที่แปลงฐานนะคะ ข้อนี้จะพิเศษนิดนึงก็คือแรงดันที่ตกคร่อมที่แปลงฐานเนี่ยเขาจะไม่ได้คิดแรงดันที่ตกคร่อม Armature นะคะ จะกำหนดให้เป็น อี บี แล้วกันนะคะ แรงดันที่ตกคร่อมแปลงฐาน สาม แรงคลื่นไฟฟ้าเหนี่ยวนำที่เกิดขึ้นนั่นก็คือ อี เอ นะคะ ที่ Armature สร้างได้นะคะ ข้อสี่กำลังสูญเสียที่เกิดขึ้นในขดลวดทองแดง ขดลวดทองแดงก็คือ copper loss ใช่ไหมคะ ดังนั้นมีขดลวดที่ไหนมีกำลังสูญเสียในขดลวดทองแดงขึ้นที่นั่น ดังนั้นตัวนี้จะมีขดลวดทองแดงอยู่ทั้งหมดสามขด เพราะมีความต้านทานสามชนิด ดังนั้น พี ซี ยู ของเราเนี่ยจะเท่ากับ ไอ เอ กำลังสอง อาร์ เอ บวก ไอ เอส อี กำลังสอง อาร์ เอส อี บวก ไอ H H ก็คือ shunt ใช่ไหมคะ R shunt นะคะสามจุดเลยนะคะ หาได้ก็เอามารวมกันเป็น P copper loss ของเครื่องกำเนิดชนิดนี้นะคะ ข้อที่ ห้า เมื่อกำหนดนะคะการสูญเสียแกนเหล็กก็คือ P core นะคะ core loss มาให้ ห้าร้อย วัตต์นะคะ และ P mech mechanical จากการหมุนนะคะ แรงเสียดทานแรงลมนะคะ ให้มาเท่ากับ เจ็ดร้อยสี่สิบหก วัตต์ ให้หาประสิทธิภาพของเครื่องกำเนิดตัวนี้นะคะ เราจะวาดวงจรสมมูลก่อนนะคะ เป็นแบบ long shunt นะคะ แบบนี้นะคะ ดังนั้นตัวนี้ อี เอ ของพวกเรานะคะ เหมือนเดิมนะคะ ให้ค่าความต้านทาน Armature มาเท่ากับ ศูนย์จุดสอง นะคะ ศูนย์จุดสอง นะคะ ความต้านทาน R series เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ แล้วก็ความต้านทาน R shunt ร้อยมา สองร้อยห้าสิบ โวลต์อยู่ตรงนี้นะคะ สองร้อยห้าสิบ โวลต์นะคะ แล้วก็ สามสิบ กิโลวัตต์นะคะ มีกระแสเหมือนกันเหมือนเดิมก็คือมาทางนี้ก็เป็น I shunt ใช่ไหมคะ ขึ้นไปทางนี้ก็จะเป็น I A ที่ผลิตได้นะคะ แบ่งไปให้โหลด ไอ แอล นะคะ ทีนี้ข้อหนึ่งนะคะ เขาให้หา ไอ เอ หาได้จาก I A เท่ากับ I shunt บวก ไอ แอล เพราะว่า กระแสไหลเข้าเท่ากับกระแสไหลออกนะคะ ซิกมา I เท่ากับศูนย์นั่นเองนะคะ ทีนี้เราอยากรู้ ไอ เอ แต่เราต้องทราบ I shunt กับ ไอ แอล ก่อนนะคะ สิ่งที่เราต้องหาก็คือ สอง ตัวนี้นะคะ เรายังไม่ทราบนะคะ หา ไอ แอล ก่อน หา ไอ แอล ก่อน จาก P เท่ากับ วี ไอ ก็คือกฎของโอห์มปกตินะคะ P จาก P ไหน ไอ แอล ก็คือ I load ใช่ไหมคะ P ก็คือ สามสิบ กิโลวัตต์ แรงดันก็คือ สองร้อยห้าสิบ โวลต์นะคะ ย้ายข้างสมการ I เท่ากับ P ส่วน V เท่ากับ สามสิบ กิโลวัตต์ หาร สองร้อยห้าสิบ โวลต์นะคะ I ตัวนี้ของเราที่เป็น ไอ แอล นะคะ ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์นะคะ ต้องหา I shunt ก่อนนะคะ หา I shunt จากอะไรคะ ขนานกันใช่ไหมคะ ตัวนี้ขนานกัน เห็นไหมคะ ขนานกันแรงดันเท่ากัน ดังนั้นหาเหมือนเดิมนะคะ หาเหมือนเดิม I จาก V เท่ากับ ไอ อาร์ เนี่ยแหละนะคะ ดังนั้น I ของเราเท่ากับ V ส่วน R shunt แต่ V shunt ตรงนี้ดันไปเท่ากับ สองร้อยห้าสิบ เพราะขนานกันแรงดันเท่ากันนะคะ ก็คือเท่ากับ วี ที เราก็หาได้เลย สองร้อยห้าสิบ โวลต์หาร อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ใช่ไหมคะ โอห์ม ได้กระแสเป็นแอมป์ออกมาเท่ากับ หนึ่งจุดหกเจ็ด แอมป์นะคะ เราก็จะได้ ไอ เอ นั้น ไอ เอ เท่ากับ หนึ่งจุดหกเจ็ด บวก หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดหกเจ็ด แอมป์นั่นเอง ข้อที่สองนะคะ เขาให้หา อี บี เป็นแรงดันที่ตกคร่อมแปลงถ่านนะคะ จาก อี บี เราจะหาจากการ โวลต์เมตรเหมือนเดิมนะคะ โวลต์เมตรเหมือนเดิม แต่ไม่คิด ไอ เอ อาร์ เอ จะได้ยังไงนะคะ ดังนั้นจะได้ จาก เค วี แอล นะคะ จะได้ลบ อี บี นะคะ ที่ตกคร่อมแปลงถ่านบวก ไอ เอ อาร์ เอส อี เป็น ไอ เอ อาร์ เอส อี เพราะว่า ไอ เอ กับ ไอ เอส อี เท่ากันเนาะ ก็เลยใส่เป็น ไอ เอ ไปเลยนะคะ แล้วก็บวกนะคะ บวกไปไหน บวก วี ที ย้ายข้างสมการนะคะ อี บี ของเราก็จะเท่ากับ วี ที บวก ไอ เอ อาร์ เอส อี เท่ากับ สองร้อยห้าสิบ นะคะ วี ที บวก ไอ เอ เมื่อกี้ที่เราหา หนึ่งสองหนึ่งจุดหกเจ็ด นะคะ คูณ ศูนย์จุดหนึ่ง ใช่ไหมคะ อาร์ เอส อี ของเรานะคะ เท่ากับ สองร้อยหกสิบสองจุดหนึ่งหกเจ็ด โวลต์นะคะ นี่คือแรงดันที่ตกคร่อมแปลงถ่านนะคะ ข้อที่สามนะคะ เขาให้หาแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำที่เกิดขึ้นก็คือตรงนี้นะคะ เราก็จะใช้ เค วี แอล เหมือนเดิมนะคะ อี เอ นะคะ จาก เค วี แอล นะคะ จาก เค วี แอล เนี่ย เราจะพิจารณาที่ Armature ด้วยนะคะ ดังนั้นจะได้ลบ E A บวก ไอ เอ อาร์ เอ บวก ไอ เอส อี อาร์ เอส อี บวก วี ที เท่ากับ ศูนย์ นะคะ จาก เค วี แอล นะคะ ดังนั้น อี เอ ที่เราต้องการหาเท่ากับ วี ที จะเอาค่ามาเลยนะคะ สองร้อยห้าสิบ บวก ไอ เอ อาร์ เอ ไอ เอ หนึ่งสองหนึ่งจุดหกเจ็ด อาร์ เอ ให้มาคือ ศูนย์จุดสอง นะคะ บวก ไอ เอส อี ไอ เอส อี ในที่นี้ ถ้าเรากลับไปดูที่วงจรสมมูลก็คือเท่ากับ ไอ เอ นั่นเองนะคะ ไอ เอส อี ก็คือ หนึ่งสองหนึ่งจุดหกเจ็ด แต่ค่า R ไม่เท่ากันนะคะ ค่า R เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง โอห์ม บวก วี ที ที่โจทย์กำหนดให้เลย สองร้อยห้าสิบ โวลต์นะคะ กดเครื่องคิดเลขออกมาได้เท่ากับ สองร้อยแปดสิบหกจุดสี่เก้า โวลต์ จะสังเกตเห็นว่า อี เอ ก็ต้องมากกว่า วี ที เสมอนะคะ ถ้าเกิดเรากดเครื่องคิดเลขออกมาแล้วได้น้อยกว่าแสดงว่าผิดใช่ไหมคะ เพราะว่า generator คือตัวสร้างแรงดันนะคะ กว่าที่มันจะไปถึงที่ วี ที ก็จะโดน drop ด้วยโครงสร้างของมันนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ ถามหากำลังสูญเสียที่เกิดขึ้นในขดลวดทองแดงทั้งหมดนะคะ นั่นก็คือตามโครงสร้างเลย มีขดลวดที่ไหนก็ย่อมมี พี ซี ยู ที่นั่นนะคะ จาก P C U ก็คือ copper loss เท่ากับ I A กำลังสอง R A บวก I S E กำลังสอง R S E บวก R I shunt กำลังสอง R shunt นะคะ ตัวนี้ดังนั้นจากข้อสี่นะคะ R A เรารู้หมดแล้วแหละ โจทย์กำหนดให้นะคะ I A รู้ยัง รู้หมดแล้วนะคะ งั้นแค่แทนค่าในสมการนะคะ R A I A กำลังสองก็คือ หนึ่งสองหนึ่งจุดหกเจ็ด ยกกำลังสองอย่าลืมนะคะ ตามกฎนะคะ ตามกฎของโอห์มก็คือ I กำลังสอง R ก็คือได้ power นะคะ R A ก็คือ ศูนย์จุดสอง บวก I S E มีค่าเท่ากับ I A นะคะ สองหนึ่งจุดหกเจ็ด ยกกำลังสอง ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ บวก I shunt หนึ่งจุดหกเจ็ด ยกกำลังสอง R shunt คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ โอห์มนะคะ กดเครื่องคิดเลขออกมาได้ สี่พันแปดร้อยห้าสิบสามจุดหนึ่งแปด วัตต์นะคะ กำลังมีหน่วยเป็นวัตต์นะ ต่อไปข้อห้า เขาถามหาประสิทธิภาพนะคะ จากประสิทธิภาพของเราเนี่ยเท่ากับ P out ส่วน P in นะคะ คูณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ P out ส่วน P out บวก P loss ทั้งหมดเนาะ คูณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดังนั้นนะคะ P out ก็คือจากที่โจทย์กำหนดที่ส่งไปให้โหลดก็คือ สามสิบ กิโลวัตต์ หาร out อีกก็คือ สามสิบ กิโลวัตต์ บวก P copper loss ที่เราหาได้เมื่อกี้ สี่แปดห้าสามจุดหนึ่งแปด บวก P core และก็ P mex P core ของเราก็คือ ห้าร้อย นะคะ โจทย์กำหนดนะคะ บวก P mex ก็คือ เจ็ดร้อยสี่สิบหก นะคะ เท่ากับนะคะ กดเครื่องคิดเลขออกมาอย่าลืมนะคะ ว่ามี K อยู่นะคะ คูณ หนึ่งพัน สิบกำลังสามเข้าไปด้วยนะคะ เท่ากับ แปดสิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดังนั้น สองข้อนี้จะเป็น สองข้อที่ทบทวนเราในเรื่องของโครงสร้างวงจรสมมูล การวิเคราะห์จนถึงกระทั่งรู้จักประสิทธิภาพของเครื่องกำเนิดตัวนั้นนะคะ